ปัจจุบันสิ่งที่สำคัญมากในการเดินทางนั้นคือกล้องหน้ารถ สิ่งที่สามารถกำหนดชีวิตของคุณให้ผิดเป็นถูก หลักฐานเดียวที่คุณจะมีได้ในยามฉุกเฉิน และผมขอแนะนำกล้องติดรถยนต์ DDPai รุ่น เอ็น สาม Pro DDPai ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นคือเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว DDPai มุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีให้กับไลฟ์สไตล์ของผู้คนในปัจจุบัน โดยร่วมมือกับบริษัทชั้นนำของโลก เช่น Alibaba และ Huawei DDPai พัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง เช่น หน้าจออัจฉริยะในรถยนต์ เครื่องบันทึกการขับขี่ ซึ่งปัจจุบันแบรนด์ DDPai ได้รับการยอมรับ จนมีผู้ใช้งานมากกว่า ห้า ล้านคนขึ้นไป และวันนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องเจ้ากล้องหน้ารถ DDPai รุ่น เอ็น สาม Pro ก็จะเห็นได้ว่าแพคเกจจิ้งนะครับ ดูค่อนข้างหรูหรานะครับ มีรายละเอียดบอกครบถ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันดูเลยนะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ กล่องเป็นแบบสไลด์นะครับ ดึงออกมานะครับ กล่องแรก กล่องใหญ่กว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่คือกล้องหน้ารถนะครับ เขียนว่า Mola เอ็น สาม Pro ครับ DDPai รูปแบบแพคเกจจิ้งก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ มาในสีดำ เปิดออกมานะครับ คู่มือแน่นอนนะครับสำหรับคนไทยเรานะครับ คู่มือเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แต่จริงๆจำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจในเมนูบางอย่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ และนี่นะครับเป็นตัวกล้องนะครับ DDPai รุ่น เอ็น สาม Pro ก็มาในดีไซน์เรียบง่ายนะครับ ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถนะครับ ไม่เถอะทะดูใช้งานง่ายนะครับ นี่ด้านหน้าก็หรูหรา มีปุ่มรีเซ็ตด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไมโครโฟน ช่องไมโครโฟนด้านล่างเช่นกันนะครับ รับเสียงจากด้านล่าง ตรงนี้มีแถบ ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ ตรงเลนส์นะครับ มีป้องกันเลนส์ อันนี้ข้างด้านข้างเป็นช่องเสียบ เอส ดี card นะครับ ซึ่งสะดวกสบายนะครับ เพราะว่ามาในช่องคนขับนะครับ ก็เวลาคนขับจะดึงการ์ดออกมานะครับ ก็ค่อนข้างง่าย ก็มีลำโพงรอบทิศทางเลยนะฮะ ซ้ายขวา แล้วก็ด้านล่าง ก็ดูอุปกรณ์อื่นๆต่อไปนะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ Type C นะครับ ให้มาค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะฮะ ยุคสมัยนี้นะครับ ต้องเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type A ก็เสียบได้กับช่องจุดบุหรี่นะครับ ใช้งานง่าย แฉลงงัดนะครับ เอาไว้เก็บพวกสายต่างๆเข้าตามซอกนะครับ อันนี้จำเป็นมากนะครับ สำหรับรถบ้านๆนะครับ ก็เอาไว้ยัดสายเข้าไปตามซอกตามมุมต่างๆนะครับ ไม่ต้องเอามือดันเข้าไปนะฮะ ใช้ตัวนี้ดันสายเข้าไปได้เลย อันนี้เป็นฐานนะครับ มีสองรู Type C นี่ก็คือเสียบกับตัวกล้องได้เลยนะครับ นี่เสียบให้ดูนะครับ ก็เข้าไปแบบนี้นะครับ ดังกรึบก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ถือว่าล็อกได้แน่นหนานะครับ ไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็มีกาวแถมมาให้แล้วด้วยนะครับ จะดึงออกนะครับ ก็กดซ้ายขวานะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ แถมมาให้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ อยากได้สักสองรูนะ ไว้สำหรับแบบจะเสียบโทรศัพท์ด้วยนะครับ ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็จะต้องดึงอันใดอันหนึ่งออกนะครับ อันนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ในรถผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเสียบได้สองรูนะครับ อันนึงเป็นของกล้องนะครับ อีกอันนึงเป็นของโทรศัพท์นะครับ เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ มันจะต้องดึงไปดึงมาครับ อันนี้ยุ่งยากครับ ให้ดูอุปกรณ์ทั้งหมดในกล่องแรกนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ พร้อมฐานนะครับ มีที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็มีสาย Type C กับ Type A นะครับ แล้วก็มีแฉลงงัด โอเค มาดูกล่องต่อไปครับ เป็นกล้องหลังนะครับ ก็ฝั่งหนึ่งเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กคล้ายๆเวลาถ่ายวิดีโอ วี เอช เอส นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ปลั๊กแบบนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ก็สายนี่ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ให้มา โอเค แล้วมาดูในส่วนของตัวกล้องนะครับ นี่คือหน้าตาของกล้องหลังนะครับ มาพร้อมสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็มีสายยาวเผื่อมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ดูหน้าตาง่ายๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ มี มีไฟแสดงสถานะนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยมีการติดสติกเกอร์กันรอยสำหรับป้องกันหนึ่งชั้นนะครับ นี่ลองเทียบดูนะครับ ก็น่าจะต้องต่อกับปลั๊กนี้นะครับ ของกล้องนะครับ เข้ากับปลั๊กที่ให้มาเพิ่มนะครับ เพื่อไปต่อกับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ สาม เอ็ม ของกล้องหลังนะครับ spare มาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ ที่ให้ spare มานะครับ เพราะว่าเวลาบางทีผมสับกล้องนู่นนี่นะครับ ก็จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สาม เอ็ม นี่ต้องบอกว่าเหนียวมากนะครับ ติดไปแล้วนี่ค่อนข้างดึงออกยากนะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ spare มาให้ชุดนึงอีกนะ สำหรับกล้องหน้านะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณจะต้องย้ายรถนะครับ อ๋อ มีสติกเกอร์สุญญากาศด้วยนะครับ กันรอยนะ เวลาติดกับกระจกนะครับ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ได้เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นตัว Hardwire Kit นะฮะ ไอตัว Hardwire Kit เนี่ย มีประโยชน์มากๆนะครับ มันคือ Intelligent Hardwire Kit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ต่อตรงเข้ากับฟิวส์นะครับ เพื่อนำไฟออกไปเลี้ยงกล้องนะครับ ในยามที่รถเนี่ยดับเครื่องไปแล้วนะครับ แต่กล้องเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ ใช้เป็นระบบเฝ้าระวังนะครับ เวลาแบบรถถูกกระแทกนะครับ วิดีโอก็จะอัดขึ้นทันทีนะครับ ส่วนถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็สามารถใช้เป็นกล้องวงจรปิดย่อมๆได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ จะอัดนะครับวิดีโอเป็น time lapse นะครับ ทุกๆหนึ่งวินาทีเนี่ยก็จะกดถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็ snap รวมกันนะครับ เท่ากับว่าหนึ่งนาทีเนี่ยก็จะมีหกสิบภาพนะครับ เอามาเรียงต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างให้ดูนะครับว่า วิดีโอที่ได้มาเป็นแบบไหนนะครับที่ให้มาเนี่ยก็น่าจะมีชุด connector นะครับ สามแบบนะครับ ก็อันนี้ลองดูจากรถของคุณนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้ connector แบบนั้นนะครับนี่เราก็จะมีสายต่อพ่วง มีสาย ground แล้วก็มีตัวที่จิ้มกับตัวกล้องนะครับ มี ยู เอส บี Type C นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อเข้าที่จุดบุหรี่แล้วนะครับ ก็จะต้องต่อเข้าตัวฟิวส์โดยตรง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งแบบชุด Hardwire Kit นี้เลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dash Cam นะครับ DDPai รุ่น เอ็น สาม Pro ก็เดี๋ยวเราพาไปติดตั้งกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปลุยกัน คันที่ผมจะติดตั้งไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Honda Jazz One Make Race นะครับ คันนี้เป็นรถแข่งเต็มระบบนะครับ ซึ่งน่าจะต้องการภาพที่คมชัดนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่ดูฟิวส์นะครับ ตัว fuse box นะครับ ว่าจะติดตรงไหนนะครับ สายหนึ่งนะครับจะต้องมีไฟหล่อเลี้ยงตลอดเวลานะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งเนี่ย มีไฟเมื่อตอนที่เราเปิดสวิตช์กุญแจ อันนี้เราเริ่มรื้อตัว fuse box นะครับ ฟิวส์เก่าออกนะครับ เจ้าฟิวส์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวปลั๊กเสียบเข้าไปกับตัว fuse box เดิม ก็ช่วยให้มีไฟให้หล่อเลี้ยงกล้องได้ตลอดนะครับ ตัว fuse box นี่ก็ไม่ยากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงติดตั้งสาย ground สาย ground ก็ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ให้มันติดกับตัวถังรถไว้นะครับ ผมก็เลือกต่อบริเวณใกล้ๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับว่ากล้องเนี่ยทำงานหรือเปล่านะครับ ดูสถานะไฟด้านหน้าของกล้องนะครับ มีไฟขึ้นนะครับ ถือว่ากล้องทำงานแล้วนะครับ นี่มีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ว่าไฟเข้าปกติ เดี๋ยวเราลองติดตั้งกันเลยฮะ โอเคครับ จากนั้นเราค่อยๆกะสายนะครับ แล้วก็ผมก็จะเก็บสายไม่ให้มันเกะกะนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้องขึ้นลงรถบ่อยๆนะครับ แล้วยิ่งเป็นรถแข่งเนี่ยน่าจะขึ้นลงยากนะครับ เลือกเลาะไว้ตามขอบยางเลยนะครับ ของประตูนะครับ ซ่อนไว้เลย จะไม่พยายามไม่ให้มีสายห้อยระโยงระยางนะครับ ก็เลือกเลาะไว้ตามขอบประตูเลยนะฮะ ดึงยางออกมานะครับ แล้วก็เอาสาย ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันยางกลับไปที่เดิม โอเค นี่ก็ติดสติ๊กเกอร์สุญญากาศนะครับ ในตำแหน่งที่เรา ใช้งานนะครับ ผมเลือกติดสูงหน่อยนะครับ ให้อยู่บริเวณด้านบน เพื่อจะได้ไม่เกะกะ ทัศนวิสัยด้านหน้านะครับ ให้อยู่ด้านหลังของกระจกมองหลังนะครับ ตัวกล้องก็จะห้อยลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นสถานะของกล้องนะครับ ว่าทำงานอยู่หรือเปล่านะฮะ โอเค พอได้ตำแหน่งแล้วก็ แกะสติ๊กเกอร์สองหน้านะครับ แล้วก็แปะเข้าไปเลย จากนั้นต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ พยายามให้สายพอดีนะครับ ผมก็จะม้วนกับตัวกระจกมองหลังนิดนึงนะครับ เพื่อเก็บสายให้เป็นระเบียบ จากนั้นนะครับ ผมก็ใช้ Cable tie นะครับเลาะไปกับ roll bar เลยนะครับไม่ได้เดินมุดเข้าใต้แผ่นหลังคานะครับแต่ว่าเดินเลาะไปกับ roll bar ไปเลยนะครับใช้ cable tie รัดเอาจะได้ไม่เกะกะมาถึงกล้องหลังนะครับกะระยะไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดินสายมาเลยครับใช้วิธีการเดียวนะครับก็คือเลาะมากับยางขอบประตูนะครับแล้วก็จะมี advance หน่อยตรงที่ว่าผมก็จะดึงผ้าหลังคาออกมาเลยนะฮะกับแผ่นซับเสียงนะครับแล้วก็เอาซ่อนไว้ตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็จะดึงสายออกมาด้านหลังนะครับตรงกระจกฝาท้ายนะครับมาโผล่ตรงนั้นพอดีทำให้จะไม่มีสายเกะกะเลยนะครับเช็คก่อนนะครับผมจะติดสูงหน่อยนะครับเพราะว่าอยากให้กล้องเนี่ยกดลงมาจุดที่โดนจี้หรืออะไรนะครับเวลาจะไปวิ่งใน track นะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับก็จะเลือกติดสูงหน่อยนะครับแล้วก็กดกล้องลงมาตรงนี้นะครับลองดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะติดนะครับผมติดพลาดไปหน่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอันไหนคือด้านบนหรือด้านล่างนะครับไม่นั้นวิดีโอของคุณนะครับจะกลับหัวนะครับลองเช็คก่อนก็ได้นะครับลองต่อกล้องแล้วก็เข้าแอปดูก่อนนะครับส่วนเรื่องตำแหน่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้นี่หมุนปรับขึ้นลงได้นะครับฟรีสไตล์เลยนะครับอยากได้ งัดขึ้นหรืออยากได้กดลงแค่ไหนนะครับก็สามารถบิดได้ด้วยมือของคุณเองเลยนะครับ โอเคติดตั้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู footage ที่ได้มานะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกล้องนะครับ DDPai นะครับ รุ่น เอ็น สาม Pro นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเรา คันนี้นะครับเป็น Jazz One Make Race นะครับ แล้วเสียงจะค่อนข้างดังนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดังมากนะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเสียงจากกล้องโดยตรงนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าเสียงโอเคไหมนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณลองนะครับ บรรยายบรรยากาศประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกลางวันเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ากล้องเนี่ยน่าจะทำได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงโพเพจนไปถึงช่วงหัวค่ำนะครับ แล้วก็ช่วงมืดเลยนะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ กล้องตัวนี้จะเอาอยู่แค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟล์กันด้วยนะครับว่า ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้ ได้เห็นใน สภาพเสียงหลายๆแบบนะครับ ดูว่าเสียงของคุณเนี่ยมันจะเก็บได้พอไหมนะครับ นะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นแบบเสียงค่อนข้างดังนะ ดูซิว่า มันจะเก็บเสียงผมได้ไหมนะครับ คันนี้นี่พงพรมอะไรก็ไม่มีแล้วนะครับ จุดเก็บเสียงก็จะมีแค่ เฉพาะบริเวณซับ ตรงหลังคานะครับ แล้วก็แผงประตูนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ นี่เป็นช่วงรถติดนะครับ กับบรรยากาศตอนหกโมงครึ่งนะครับ ใต้รถไฟฟ้านะครับ ก็จะแสงน้อยหน่อยนะครับ เย็นๆเลยนะ จากที่ผมดูในแอปนะครับ ก็จะเห็นซ้ายสุดเนี่ยจะเห็นตึกเลยนะครับ จนถึงขอบตึกเลยนะครับ แล้วก็เลนขวานะครับ ก็จะเห็นค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ เห็นจนถึงสุดเลนนู้นเลยนะ จนข้ามไปยันตึกนู้นเลยนะครับ แล้วก็คอนโดไกลๆนู่นนะครับ ถือว่ากล้องนี่ทำได้ดีนะครับ เก็บได้กว้างมากๆนะครับ ซึ่งแบบมันจะช่วยให้คุณ นะครับ เก็บภาพได้ทุกๆองศานะครับ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ที่ผมดูนะครับ ก็จะเห็น ค่อนข้างกว้างเช่นกันนะครับ อันนี้ผมกดกล้องลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเอาไปใช้ในสนามแข่งนะครับ จะได้เห็น จังหวะที่จังหวะอะไรบ้างนะครับ ความละเอียดนะครับ กล้องหน้าก็อาจจะทำได้ดีกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าก็ ถือว่าโอเคนะครับ ในมุมของกล้องหลังนะครับ มีฟุ้งๆบ้างนะครับ สีนะครับ แต่ก็ยังถือว่าชัดเจนนะครับ จากตรงนี้นะครับที่ผมดูดูในมือถือนะครับ ผมก็จะเห็นทะเบียนนะครับ ของรถด้านหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเลยครับ รวมไปถึงทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่เป็นรถบรรทุกนะครับอีซูซุสีน้ำเงินคันนั้นผมก็เห็นครับค่อนข้างชัดนะครับ เดี๋ยวเราลองซูมดูนะครับในแอปกันนะครับ หลังจากนี้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะเห็นทะเบียนของเขาชัดไหมนะครับ กลับมาในส่วนของด้านหน้าครับ นี่ต้องบอกว่าความละเอียดถือว่าสุดยอดนะครับทำได้ดีนะครับสงแสงอะไรก็ดูดียังถือว่าชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่า ยิ่งมืดกว่านี้นะครับ จนไปถึงถนนที่มืดมากๆนะครับ ดูว่ากล้องตัวนี้จะทำได้ดีหรือไม่นะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาไปลุยกันในสนามนะครับ ก็ติดกล้องรอไว้ก่อนนะ โอเคนี่นะครับลองดูนะครับ ข้างหน้านี่มืดสนิทนะครับผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับ ยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไปคิดนะครับ ก็แวะมา ให้น้องดูท่อนิดหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ย ข้างหน้านี่คือมืดสนิทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิ่งกลับบ้านนะครับมืดๆจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดไฟก่อนนะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เราเปิดไฟแล้วนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่ครับอันนี้เราเปิดไฟหน้าปกติแล้วนะครับกับทาง ถนนก็ธรรมดานะครับมีไฟทางนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับว่าชัดหรือเปล่านะครับ สำหรับบรรยากาศช่วงสองทุ่มนะครับ ก็ กระจกอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับ โอ้กล้องหลังนี่ ป้ายทะเบียนชัดเจน มีโอกาสไปลงสนามก็จะได้เห็น ประสิทธิภาพนะครับของเจ้ากล้องตัวนี้กันนะครับ วันนี้ก็ให้ดูบนถนนธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้อยู่ในสภาวะแสงน้อยนะครับ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัววิดีโอกันหน่อยนะครับ ก็ความละเอียดนะครับ สอง เค นะครับ ห้าล้านพิกเซลนะครับ มีทั้งกล้องหน้าและหลังนะครับ กล้องหน้าก็จะ หนึ่งพันหกร้อย พี นะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ถือว่าค่อนข้างให้มาละเอียดเลยนะครับ องค์ประกอบเลนส์นะครับ มี หก ชิ้นนะฮะ รูรับแสงขนาดใหญ่นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ในสภาพแสงน้อยนะครับ ในส่วนของมุมมองด้านหน้านะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มีมุมกล้องด้านหน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ มุมกล้องหลังนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะฮะ ความละเอียดของวิดีโอเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ในส่วนของงานวิดีโอที่ผมตัดต่ออยู่นะครับ ตัวกล้องเนี่ยยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกนะครับ มี Sense Reality Skin นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ ร่วมกับ จี พี เอส ในตัว G Sensor นะครับ และ Gyroscope สาม แกน Effect Skin เอช อาร์ เห็นความเร็วค่า G นะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ อย่างชัดนะครับ ก็พัฒนาขึ้นนะครับ เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์แห่งการแข่งรถที่สมจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่บ้าแข่งรถเหมือนผมนะครับ บ้าดูรถแข่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะชอบนะครับสำหรับกล้องนี้นะครับ Super Capacity นะฮะ ใช้พลังงานแทนแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะ ป้องกันความร้อนสูงเกินไปนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการระเบิด และยืดอายุการใช้งานนะฮะ เพราะว่าประเทศไทยอย่างที่รู้อยู่นะครับ เป็นประเทศที่ร้อนค่อนข้างมากนะครับ รองรับการ์ดหน่วยความจำสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบแปด กิกนะครับ แล้วก็มีระบบบันทึกขณะที่จอดรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การบันทึกแบบ Time Lapse การตรวจจับการชน การป้องกันแรงดันไฟฟ้าต่ำ และการป้องกันพลังงานต่ำนะครับ กล้องเนี่ยก็จะมีระบบ G Sensor นะครับ หากมีการกระแทกอย่างกระทันหันระหว่างจอดรถหรือขับรถนะครับ ระบบจะบันทึกวิดีโอ สิบ วินาทีโดยอัตโนมัตินะฮะ และก็ล็อกไฟล์ไว้ในเหตุการณ์ทันทีนะครับ ก็เทคโนโลยีภาพ Real Cube นะครับ เพื่อความคมชัดและการมองเห็นของแสงให้รายละเอียดที่เป็นธรรมชาติและความสมดุลของภาพด้วยสีที่สดใสมากขึ้นนะครับ ควบคุมผ่านโทรศัพท์นะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกนะครับ รองรับการตั้งค่า การดูถ่ายทอดสด การดูย้อนหลัง หรือดาวน์โหลด แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ สามารถตัดต่อหรือปรับแต่งวิดีโอง่ายๆนะครับ แล้วก็แชร์ไปยังโซเชียลต่างๆได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับราคานะครับ รุ่น เอ็น สาม Pro นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รุ่น เอ็น สาม Pro จี พี เอส แบบที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มีชุด Hardwire Kit เนี่ยให้มาด้วยนะครับ จะอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอป Shopee นะครับ ในส่วนของ DDPai Official Store นะครับ สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ใครที่ดูรีวิวแล้วชื่นชอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดสั่งกันได้นะครับ มีลิงก์อยู่ตรงแคปชั่นนะครับ ก็สามารถกดไปซื้อได้ที่ DDPai Official Store นะครับ ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายแท้นะครับ สบายใจนะครับ เวลามีปัญหาส่งเคลมได้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล้อง DDPai นะครับ รุ่น เอ็น สาม Pro นะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองเอ่อใช้งานในสนามแข่งให้ดูนะครับ ว่าจะมันนะครับ หรือจะเก็บรายละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับ